สวัสดีครับ ผม หนึ่งเก้าเจ็ดห้า TH นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าอ้วนไฟเนาะ ให้ดูว่าเขา เก่งแค่ไหนเนาะอืมก็เดี๋ยวมารีวิวของกันเลยดีกว่า คือของผมอ่ะจะเอามาจาก ปักเป้าเลยนะเออก็คือทุกอย่างของทุกอย่างเลยจากปักเป้าผมรีปักเป้าเลยเนาะแล้วก็เอาจริงๆว่างแหละเออไม่มีอะไรทำเลยก็เลยเออมาลองทำตัวเขาดูเนาะก็ลองไปลอง test มานิดหน่อยแล้วก็โอเคนะ อ่าโอเคอยู่ ก็มาดูเลือดเลือดจะประมาณ เจ็ดแสนเนาะแล้วก็โจมตีอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน นะก็จะน้อยกว่าปักเป้าประมาณ สองพัน ครับอืมน้อยกว่าปักเป้าเพราะปักเป้าผม โจมตีอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน อืม แปดหมื่นสองพัน อันนี้ แปดหมื่น กว่าๆเนาะแล้วก็ critical ก็ สองหมื่น เนาะแล้วก็ตรงเป้า สองหมื่น ประมาณนี้เลย วงแหวนก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะเออถอดกันมาเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ level skill ก็เท่ากันครับแล้วก็ กระดูกกระดูกก็ใช้เหมือนกันนะแล้วก็ของก็ตามนี้เลยบวกยี่สิบแล้วก็ อันนี้สีฟ้าสามสิบเนาะเดี๋ยวไปลอง พี วี พี กันดูหน่อยละกันว่าโหดจริงไหมอ่าตอนนี้พลังผมอยู่ที่ห้าสิบหกล้านนะ เดี๋ยวผมลองดู อ่าเอาคนที่พลังใกล้ๆเคียงกันเนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวลองกับอันนี้อันดับสิบพลังห้าสิบเจ็ดล้านนะเออห้าสิบเจ็ดล้าน เดี๋ยวไปลองดูเนาะว่าจะไหวไหม แต่จริงๆแล้วผมก็ลองลองดูแล้วเออผมทำคลิปมาคลิปหนึ่งแล้วแต่คลิปนั้นมันแบบว่า ผมไม่ได้พูดนะแล้วผมลองไปพากดูแล้วมันเสียงมันไม่ค่อยตรงนะผมก็เลยเอ๊ะท่านทำใหม่ดีกว่าเออจริงๆมันจะมีคลิปที่แบบว่าผมเอา ของออกเนาะเออตั้งแต่ทำเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหแรงนะโอ้โหดูเผาไหม้ดิเห็นไหมเผาไหม้อ่ะแบบโหเด้งเด้งรัวๆเลยนะแต่แบบอ้วนไฟนี่ยังไม่ได้อันติเลยนะเอออันติโคตรนานเลยนะอ้วนไฟบอกเลยนี่นี่อันติมาแล้วอันติมาแล้ว บึ้มหืมหายนะหายนะเห็นปะเห็นไหมคือหายหายหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย โอ้โหเฮ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่เอ่อไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำ replay ให้ดูอีกรอบนึงไหมเออเดี๋ยวรอรอดูก่อนละกันเนาะอาจจะได้ทำแบบก็โอเคนะสิบเอ็ดล้านเลยนะ คือเมื่อกี้แบบตัวหลังหายไปเลยนะแล้วก็อีกสามตัวเกือบตายนะคือตายไปสองตัวแล้วก็อีกอีกสามตัวเกือบตายแบบโหแรงแรงเหมือนกันนะ แต่เขาเสียตรงนี้แหละคือข้อเสียของอ้วนไฟคือ อันตินานเกินไปนะเออแบบกว่าจะเก็บได้คือน่าจะต้องเก็บประมาณสองร้อยนะครับ ปกติแล้วอ่ะคือถ้าเป็นตัวปกติมันจะเก็บแค่ เท่าไหร่นะห้าสิบเออห้าสิบแต้มนะแต่นั้นไม่รู้ว่าร้อยหรือสองร้อยนะของอ้วนไฟอ่ะแล้วก็ลองดูอันดับเก้าแล้วอันดับเก้าพลังอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านนะห้าสิบแปดล้าน ก็ลองประชันฝีมือไปเลย อาจจะไหวนะอืมผมว่าน่าจะไหวนะ ก็ลองดูก่อนเนาะ ปึ๊บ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 อันนี้คือทีมที่ ที่อ้วนไฟเล่นได้นะคือทีมที่ยื้อเออเป็นทีมยื้อนะถ้าทีมยื้ออ่ะอ้วนไฟสบายเลยนะเพราะว่าคือยิ่งยื้ออ่ะอ้วนไฟยิ่งได้เปรียบนะอ้วนไฟก็คล้ายๆกับพิษแหละครับเนี่ยโอ้โหดูดิเห็นไหมคือดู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  stack แบบอ่ามันเป็น stack ติดไฟเนาะเออเผาไหม้อ่ะ เผาไหม้แบบเด้งรัวๆเลยนะ ดูดูดูปึ๊บปึ๊บโหอันนี้คือแบบว่าขนาดยังไม่ได้ ulti นะ ulti สวน บึ้มโอ้โหเห็นไหมคือแบบตัวหนังสือสีแดงแบบโหขึ้นแบบ ขึ้นแบบว่า เรียงกันเลยนะแรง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 อยู่นะนี่ขนาดเป็นร่างธรรมดานะเออผมว่ามันก็โอเคนะคือถ้าเป็น damage อะถ้าพูดถึงเรื่อง damage อะคือ damage แบบ ยังไงก็ถึงอะเออ damage เขาถึงอะแต่เสียหนึ่งคือแบบว่ามันช้าไปหน่อย เออแบบกว่าจะได้ skill เนาะแล้วก็เออเดี๋ยวลองห้าสิบเก้าล้านแต่หกสิบห้าล้านผมว่าไม่น่าไหวนะ อ่ะลองอันนี้จะเป็นห้าสิบเก้าล้านเนาะก็ขอขออนุญาตด้วยเนาะ ขออนุญาต พี พี หน่อยละกัน เพราะว่าพลังมันใกล้เคียงกันนะเออแบบ ก็เลยต้อง สามคนน่าจะโอเคแล้วนะเออแบบประมาณสามคน แต่สามคนนี้คือพลังเยอะกว่าผมทุกคนเลยนะ โหอ้วนไฟโดนแรงนะเอออ้วนไฟน่าน่าจะโดนพิษนะดูทรงแล้วน่าจะโดนพิษ แต่ตัวหน้าผมแบบยืนแบบหูหูดูไฟดูไฟดูไฟเห็นไหมเห็น skill ไฟไหมเห็น skill ไฟตกไหม โหแรงนะแรงนะเออแรงแรงเอาเรื่องนะบอกเลย บึบบึบบึบโอ้โหดูไฟดิเห็นไหมเนี่ยคือตัวหนังสือสีแดงอ่ะคือมันเป็น skill ของอ้วนไฟนะดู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 เห็นไหมเห็นไหมอือหืออย่างแรงแรงแรงจริงแรงจริง โหแต่แต่ไม่ตายนะเอาเอาไม่ตายนะ โหแบบ อันนี้ต้องต้องดูแล้วว่าแท้งใครจะตายก่อนนะเออว่าทีมยืนคู่เลยนะเพราะว่าทีมผมมันเป็นไฟไหม้เนาะทีมนู้นเป็นพิษนะอ่ะดูดู ulti บึ้มโอ้โหทีเดียวหาย เห็นไหมเห็นไหม อาจจะมี replay นะเออช็อตนี้อาจจะทำ replay ให้เอออาจจะทำ replay ให้นะเออ โหแรงแรงนะเออแรงแต่ บางคนอาจจะแบบเอ้ยผมมารีวิวแบบแล้วจะเอาไปเล่นเออผมยังขอบอกตรงนี้ว่ายังไม่แนะนำให้เล่นนะแต่ถ้าแบบว่า คือถ้ามันว่างเหมือนผมเนี่ยไม่มีอะไรทำใช่ไหม ก็สามารถรีตัวแล้วเอามาแบบ พี วี พี เล่นได้นะ แต่ถ้าจะเอาไปเป็นทีมหลักผมยัง <laughs> ผมยังไม่แนะนำนะ เพราะว่าเออตัวมัน skill ช้าเกินไปนะ เออผมรู้สึกว่าตัวยัง skill ช้าเกินไป เดี๋ยวลองไปลองเออเป็นลงด่านดูได้ว่ามันได้ไหม แต่ผมว่ามันไม่ได้นะ <laughs> เออผมว่ามันไม่ได้นะ ลองดูห้าสิบห้าเนาะ ด่านห้าสิบห้าด่านแรกน่าจะไหวอยู่หรือเปล่า คือกว่ากว่าเจ้าตัวเนี้ยมัน อ้วนไฟอ่ะกว่าจะได้ skill อ่ะมันช้าเกินไปนะ ผมเลยรู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะแก่การที่เอาไปทำเป็นทีมหลักนะ เออถ้าเอามาทำแบบทีมรองแล้วเอาไปเล่นพอได้อยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าของแบบไม่ได้เอาของใส่สุดอะตัวมันจะไม่โหดมากนะ เออเนี่ย อันนี้คือแบบผสมผสมกันไปนะ แต่จริงแล้วสามารถใส่ ผมว่าใส่เป็นถังซานมาดีกว่านะ เออดีกว่าใส่ปูนะ เพราะว่าคือปู่มันมันเอาไว้ทำ stack พิษนะ แต่คือผมไม่ได้ใส่ปักเป้ามาไง เออ มันก็เลยทำ stack พิษมา มันก็ไม่มีประโยชน์นะ เออ มันไม่มีประโยชน์เนาะ เนี่ยเห็นไหมคือแบบ damage มันช้ามากเลยนะ ถ้าเป็นปักเป้ามานะป่านเนี้ยคือหมดแผงแล้วนะ เออผมบอกเลยว่าพวกนี้หมดแผงแล้ว ดูดิ คือมันคือแท้งเรามันยืนสบายอยู่แล้วครับ แต่แบบว่าเนี่ยคือ skill แบบ มันมันมาช้าเกินไปนะ เออมันช้า ผมก็เลยยังไม่แนะนำให้เล่นเนาะ เออประมาณนี้แล้วกัน สำหรับอ้วนไฟเนาะ ก็ความแรงก็ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับ พี วี พี นะ แต่ลงด่านก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่ เออยังไม่ค่อยแนะนำเนาะ ก็ไปพิจารณาดูกันแล้วกันเนาะ แต่แบบ พี วี พี ก็เอาเรื่องอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปลอง อ่า แต่ผมว่าสู้น่าจะสู้ไม่ได้นะ พลัง อันนี้คือหกสิบห้าล้านนะ คือต่างกันประมาณเก้าล้านเนาะ แต่น่าจะไม่ไหวนะ เออว่า ผมเคยลองแล้ว <laughs> ทีมหลักผมก็ไม่ไหวนะ อืม ทีมที่แบบตอนตอนเป็นปักเป้าอ่ะ เอาใส่ตัวผิดมา <laughs> เออใส่ปูมาเนาะ เออแล้วแล้วประเด็นคือเขาเล่นเป็นหอกด้วย <laughs> ถ้าพลาดทีนึงก็แบบ เออแท้งผมหายแน่นอน ผมบอกเลยแท้งหายแน่นอนนะ ถ้าพลาดขึ้นมา ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงนะ เอาเรื่อง บึ้ม อ้าว ตัวหลังหายสอง อุ้ยอย่างแรงอ่ะ เฮ้ย สู้ไหวเฉยเลยอ่ะ อุ้ยหายสามเลยเหรอ เออหายสามเลยอ่ะ หอกหอกตายด้วยนะ หอกตายไหมอ่ะ เออตายตายตาย โหเอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องนะ เฮ้ยเอาเรื่อง ของจริงว่ะ เออ เฮ้ยห่างกันเก้าล้านก็เอาเอาลงอยู่นะ ทำไปเล่นไปอ่ะ เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ไหวนะ เฮ้ยไหวเฉยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะ อืม พี วี พี นี่ผมบอกเลยว่าผ่านนะ เออ พี วี พี ผ่านนะ คือ skill ทีเดียวแบบตัวหลังหายอ่ะ แบบหายไปเลยนะ คือถ้าเป็นเจ้าปักเป้าอ่ะ บางทีอ่ะ คือกดศาสตร์ไปใช่ไหม มันมีโอกาสที่จะมิดด้วยนะ เออ ผมแบบเคย เคย พี วี พี กับคนเนี้ย คือผมสู้เขาไม่ได้นะ ตอน ตอนนั้นผมพลัง ห้าสิบเก้า ล้านด้วย เออ สู้ไม่ได้นะ แต่พลัง ห้าสิบหก ล้าน ห่างกัน เก้า ล้านสู้ได้เฉยเลย งงเลย อืม คนนี้ไหวไหม ลองดู <laughs> เออ ไปทั่วเลยที เออ ลองไปทั่วเลย เฮ้ย แบบ โอ้โห ทีมนี้โอเคเลยนะ แต่ เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปลองเปลี่ยน เปลี่ยนจากปู่เป็น เป็น เป็นถังซานดูนะ เออ ผมว่าน่า น่าจะเข้ากันมากกว่านะ ปู่เป็นถังซานเนาะ แล้วก็โหลเกา โอ้โห ไม่ไหวอะ โห แทงผมหายแล้วนะ เออ ถ้าแทงตายนี่แบบว่าโอกาสชนะน้อย น้อยมาก เฮ้ย ได้อันติไหม โอ้โห ได้อันติทีนึงนะ แต่แบบไม่ทันแล้วนะ เออ แบบโห แบบอันนี้คือแบบว่าหอกเขาแบบโหดมากเลยนะ แทงผมโดนทีเดียวหาย โอ้โห ดูดิ คือแป๊บเดียวแบบ damage มาสิบ สิบล้านเลยอะ โอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็ลองดูเนาะ ของก็ตามนี้เลย วงแหวนก็แบบ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ ประมาณนี้แหละ ลองกด เอ่อ กดกอ ให้กด stop ดูเนาะ ถ้าใครจะลองดูวงแหวนก็ประมาณนี้เนาะ วงแหวน อ่า สิบ สิบวงเนาะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันครับ เอ่อ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย